สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เห็นว่าใส่เสื้อแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าไปเรียนนะคะทุกคนว่าไม่ได้โดดเรียนนะคะแต่แค่ว่าเปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่า ว่ากำลังจะ ไปไหนรู้ไหมคะวันนี้เราจะไปกินของที่แบบว่าอยากจะกินมากวันนี้เราไปกับเลขาของเรานะคะ เลขาของเรานะคะ คุณเลขาของเราไปกินข้าวเย็นกับคุณแม่ไม่ใช่ค่ะไปกินข้าวกับคุณเลขาค่ะทุกคนพอดีแบบว่าเราไม่ค่อยได้หยุดไม่ค่อยได้ยังไงอ่ะก็ ไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบนี้ก็เลยอยากจะ ไปพักผ่อนหน่อยแล้วพรุ่งนี้ก็ได้หยุดด้วยจะได้แบบกินวันนี้เลยค่ะ เป็นบุฟเฟ่ที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลที่อยากกินมานานแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเปิดใน TikTok แล้วก็เห็นมีคนรีวิวก็เลยแบบ อยากที่จะแบบว่า ไปลองบ้างค่ะทุกคน แต่ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะก็เลยมาไลฟ์ก่อนแป๊บนึงค่ะ สวัสดีวันนี้มาทันไลฟ์ด้วยสวัสดีค่ะพี่น้ำฝน คิดถึงเมื่อคืนไม่ได้ดูไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะแพงไหมราคาอยู่ที่4เท่าไหร่นะ ไม่จำยังไม่ได้ถามเลยค่ะแต่บุฟเฟ่ต์มันก็น่าจะประมาณ2นะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราไปนี่เราไม่ได้ไปแบบว่าเราไม่ได้ดูราคานะคะเราไปเพราะเราอยากกิน นี่ครับคนสวยสวัสดีค่ะ FC คุณเลขาครับโอ๊ยโอ๊ยขอบคุณพี่น้ำฝนค่ะโอ๊ยคุณเลขาบอกโอเคค่ะรับรู้แล้วค่ะรับทราบขอบคุณพี่น้ำฝนนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้คะทำงานค่ะหนูก็เพิ่งเลิกเรียนมาคาบสุดท้ายทุกคนใช่ไหมคะว่าหนูเรียนคณิตหนูแบบ มากเลยค่ะทุกคนวันนี้สอบกลางภาคของคณิตด้วยค่ะ ก็ไม่อยากจะโม้คะแนนสักเท่าไหร่ คือจะบอกว่าทุกคนคะทุกคนฟังว่านะว่าเรียนห้อง4ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นห้องศิลปภาษาก็คือจะมีอยู่ห้องเดียว ทีนี้วันนี้ก็มีสอบคณิต พอไปสอบเสร็จปุ๊บ เราเรียนศิลปภาษาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เรียนคณิตเราจะอาทิตย์หนึ่งเนี้ยเราได้เรียน2คาบอะไรประมาณนี้เราก็เลยไม่ค่อยได้เรียนสักเท่าไหร่ค่ะพอสอบเสร็จปุ๊บตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ16นะคะอุ้ย อันเนี้ยครูสอนมาละ สรุปหลังจากนั้นคืองงมากคืออันนี้ยังไม่เคยเรียนเลยหนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นข้อสอบที่แบบว่าออกกันทั้งสายชั้นหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่ เรื่องพวกเนี้ยเขาสอนห้อง1ห้อง2ห้อง3ไปแล้วแต่ห้อง4อย่างเราอ่ะคือเราเรียนแต่ภาษาไงทุกคนคือเราไม่ได้เรียนคณิตไงคะก็เลยแบบว่างงไม่เข้าใจคือแบบว่าทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่อ่านหนังสือนะคะแต่มันยังไม่ได้เรียนนะคะทุกคนเข้าใจไหมก็คือเรียนมาแค่ช่วงด้านหน้า แต่ด้านหลังอะไม่ได้เรียนก็เลยแบบว่าแต่ด้านหน้าหนูทำถูกหมดเหลือข้อเดียวค่ะ มีผิดอยู่ข้อเดียวที่เหลือถูกหมดเลย แต่ข้อหลังๆเราก็บอกว่างั้นเราก็ต้องใช้ดวงของเราแล้วแหละ <laughs> เราต้องใช้ดวงของเราแต่เราก็ได้คะแนนเกินครึ่งมาค่ะ ทุกคนบอกคะแนนเกินครึ่งเต็ม30นี่15ใช่ไหม ทุกคนไม่ใช่นะคะไม่ใช่แต่เราก็ไม่บอกหรอกค่ะ <laughs> เพราะว่าทำงานถอยรถ อุ้ย ทุกคนหนูจะบอกว่าแค่เครื่องซักผ้ากับโทรศัพท์หนูนะหนูบอกได้เลยแค่นี้นะหนูก็คือแบบว่าต้องเจียดเงิน <laughs> ต้องเจียดเงินแบบแต่ละเดือนออกมาแบบโอ้โหอย่างยากลำบากมากแบบ ไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนเพราะว่า นั่นแหละ <laughs> เพราะมันก็มีอยู่นิดนึงอะค่ะทุกคนมันก็มีอยู่นิดคือตอนนี้เรายังไม่ได้เป้าหมายไปสู่ขนาดนั้นอาจคิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าอยากจะซื้อรถอยู่เหมือนกันแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยสภาพของเราตอนนี้มันยังไม่ไหว <laughs> เรายังไม่ไหวค่ะแต่ว่าตอนนี้มาหลักๆเลยหนูจะซื้อแท็บเล็ตให้คุณแม่ใหม่เพราะว่า ของคุณแม่รุ่นเก่าแล้วตอนนี้กำลังเก็บ เงินอยู่ต้องซื้อแท็บเล็ตให้คุณแม่ใหม่เพราะเนี่ย <laughs> เพิ่งตกไปแตกแล้วก็เครื่องเริ่มแบบสลวนละเริ่มสลวนแล้วเดี๋ยวต้องได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วก็เลย กะว่าจะเก็บเงินซื้อแท็บเล็ต ส่วนรถก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต <laughs> ให้อนาคตจัดการไปค่ะ หนูทำให้วันไหนไม่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนได้หนูจะรู้สึกแปลกๆ <laughs> ไม่หนูก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แสดงว่าไม่ได้ดูโปรโมทไททันไก่ อะไรอ่ะ ว่าเรียนศิลป์ภาษาอะไรล่ะคะ ของหนูเป็นศิลป์ญี่ปุ่นค่ะ รอมาซึริลูก ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะหนูคิดว่ามาซึริก็คงอีกนานเลย <laughs> กลับมาแล้วสวัสดีค่ะ อืม อยากได้ยินอักอักทุกวันนะทุกวันเลยก็ได้ <laughs> โอเคได้เลยแต่ทุกคนอาจจะแบบเบื่อว่าก็ได้นะคะ คือทุกคน กล้องหนูนี่ก็ชอบลดแสงเองด้วยขอบคุณพี่ฟิตนะคะขอบคุณค่ะ ก็ น้องรจนานะคะก็อย่าลืมกันนะคะไม่ใช่แค่น้องรจนาอย่างเดียวคนอื่นๆที่มี catchphrase อย่าลืมกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาเมื่อวานใครที่ได้เป็นน้องรจนานะคะใน7คนนั้นนะคะก็อย่าลืมไปดูไลฟ์กลับกันเลยนะคะเราจะมีสาธิตการเดินด้วยนะคะแล้วก็สบายแต่ยังไงมีแบบไว้อยู่ด้วยนะคะ กินให้อร่อยนะถ่ายมาหมดได้เดี๋ยวหนูถ่ายแล้วก็ลง IM อวดทุกคนค่ะ กำลังไปกินหรือกินมาแล้วกำลังไปกินค่ะทุกคน พูดแล้วหนูก็อยากกินตีใหญ่อยู่เหมือนกันหนูอยากกินแบบหลายอย่างมากแต่แบบเราก็ต้อง save ไปก่อนเพราะช่วงนี้เรากำลังเก็บตังค์ไงค่ะเรากำลังเก็บตังค์อยู่ แหมไปดูย้อนหลังเมื่อวานแล้วจัดเต็มเชียวนะจัดเต็มนะพี่ก็ต้องทำให้ได้เหมือนหนูนะพี่พีชนะ โอ้ยหนูอยากเห็นแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอยากกินแคสเกมหน่อย คือจะบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะคะทุกคนไม่ได้ค่อยสิไม่ได้เล่นเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยค่ะเอมมี่ไปวิ่งแฟชั่นในงานไปดูย้อนหลังฮามากโอเค เดี๋ยวพี่ใส่วิกละไปเล่นอะไรฮาฮาน่าเล่นได้เลยค่ะพี่ชัยบอกได้เลยรอบนี้หนูจำพี่ชัยได้ขึ้นใจแน่นอนค่ะพี่ทำงานอยู่เลยขอกำลังใจนะสู้ๆนะหนูเป็นกำลังใจให้หลังจากงานเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมไปกินอะไรอร่อยๆด้วยนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยค่ะ เด็กกำลังโตทานเยอะๆได้ใช่ไหมคะทุกคน คือเมื่อวานหนูตลกมากเลยหนูแบบ หนูอ่ะก่อนหนูกินข้าวคือหนูท้องอืดค่ะทุกคนคือแบบไม่ย่อยค่ะแล้วหนูก็เลยงงแล้วหนูก็ถามคุณเลขาของหนูว่าทำไมหนูถึงท้องอืดทั้งที่ตอนหนูไปสโมค่ะทุกคนหนูไปออกกำลังกายมาหนูก็เลยบอกว่าออกกำลังกายก็ออกไปแล้วไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆด้วยแล้วทำไมมันไม่ย่อยอันนี้คุณเลขาก็เลยบอกว่าคือออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะคือตอนนั้นหนูโดดเชือกด้วยแล้วแบบ มันเก่งด้วยละมั้งมันก็เลยแบบว่าทำให้แบบ มันไม่ย่อยอ่ะมันก็เลยตีขึ้นอะไรแบบเนี้ย โดดไปเยอะด้วยโดดตอนนั้นก่อนไลฟ์หนูก็โดดเชือกไปเยอะก็เลยแบบว่าอาจจะทำเกร็งท้องเยอะอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่หนูก็ยังกินข้าวนะคะ แต่กินข้าวแล้วดีขึ้นนะคะทุกคน <laughs> กินข้าวแล้วดีขึ้นเลยค่ะ ได้เลยเดี๋ยวเจอคู่แข่งน้องสโนว์ได้เลยค่ะเราอย่าลืมนะคะเรามี center 2คนนะคะอย่าลืมนะคะ center โอ้โหเกือบแล้วหล่นไปครั้งหนึ่งแล้ว อย่าเพิ่งล่วงนะลูกหนูต้องมีอายุอีกเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ โทรศัพท์เกือบร่วงแล้ว จานขับรถแล้วมันสะเทือน อย่า center ก็อย่ายอมแพ้กันนะคะ center จะทำให้อีกคนหนึ่งเด่นไม่ได้เราจะต้องแบบว่า ต้องแข่งกัน center จะดูว่า center คนไหนจะแบบเหมาะสมน้องว่ากินเผื่อพี่ด้วยเพื่อพี่โอเคเดี๋ยวหนูกินเผื่อได้เลยค่ะ หิวไปกินอะไรกันเนี่ยหนูไปกินบุฟเฟ่ทะเลค่ะคือหนูก็ไปหนูเห็นรีวิวใน TikTok ค่ะทุกคนแล้วก็แบบน่ากินมากๆแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าในรีวิวกับความเป็นจริงมันจะเหมือนกันไหมแต่ว่า เราก็อยากกินนะเนาะคุณเลขาก็อยากกินด้วยแล้วหนูก็อยากกินด้วยเราก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราจัดหนึ่งทริปละเราไปกันเถอะ เพราะว่าหนูช่วงนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าจะไม่ค่อยได้ไปไหนเลยว่าไม่ใช่ได้ไปไม่ไปเลยไม่ได้ไปเลยค่ะทุกคนว่าก็ส่วนใหญ่วันหยุดอยู่บ้านหรือก็ไม่ไปสโมอะไรแบบนี้แหละค่ะก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะแบบเหนื่อยแล้ว นะคะ อยู่ทำงานที่บ้านนอนเล่น นั่งเล่นดีกว่า แต่เรื่องกินเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เรื่องกินเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะทุกคน center จะทำให้ดีที่สุดฮะโอเคค่ะหนูรอดูเลยนะคะพี่ชัย กินโยเกิร์ตไฟเบอร์ช่วยได้นะพี่กินบ่อยคือหนูแบบ คือหนูไม่ค่อยที่จริงหนูไม่ค่อยท้องอืดหรอกแต่วันนั้นน่าจะแบบออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วแต่หนูอะเป็นคนที่กินพวกแบบไฟเบอร์ไม่ได้เลยเพราะว่ากินแล้วแบบบอกได้เลยว่าหนักกว่าเดิมอีกคือ กินปุ๊บเข้าห้องน้ำเลยอะไรแบบนี้ปกติว่าเป็นคนที่ ตอนนึงว่ากินบุฟเฟ่อะไรเนี่ยค่ะแล้วหนูก็กินเสร็จปุ๊บ พอกำลังจะกลับบ้านอุ้ย อยากเข้าห้องน้ำสรุปก็คือที่กินมาหมดเข้าห้องน้ำไปหมดเลยค่ะทุกคน บุฟเฟ่ทะเลมีน้ำทะเลไหมคะมีน้ำทะเลไหมมีค่ะ <laughs> ใช่เรื่องกินเป็นสิ่งสำคัญใช่ค่ะทุกคน อ๋อชวนพี่คุยเยอะนะพี่เหงาโอ้ย หนูอยู่ด้วยพี่ไม่เหงาแน่นอนค่ะ หนูคุยกับ CGM รุ่น3เยอะไหมวันนั้นหนูว่าหนูก็คุยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ว่าหนูได้คุยกับพี่รันมาด้วยเพราะว่าพี่รันมาเป็นคนปัดหนูเป็นตะกร้าตอนนั้นนะคะ หนูว่าแชร์บอลก็สนุกดีนะคะทุกคนเป็นตะกร้านี่ก็ต้องแบบรู้สึกว่าต้องจดจ่อกับการเป็นตะกร้าเลยแบบจะไขว้เขวไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะโยนมาตอนไหนด้วย แต่ว่าคนวิ่งก็สนุกค่ะทุกคนแบบได้วิ่งก็สนุกดี เจอน้องเพลินไหมเจอค่ะ อ๋อวันนี้หนูเล่นแบดด้วยค่ะทุกคน ไปกินให้อร่อยนะพี่กำลังกลับบ้านเลยโอเคเดี๋ยวหนูกินเผื่อนะคะทุกคน แต่ว่าในคอมเมนต์ก็มีหลายคนบอกว่ามันไม่ค่อยสดแต่บางคนก็บอกสดมากเลยนะ หนูก็เลยไม่รู้ว่าใครพูดความจริงบ้าง หรือแบบอาจจะ ไปวันหลังๆอะไรแบบนี้ เราก็ลุ้นเอา ค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าหนูเนี่ยเป็นมือแกะกุ้งแกะปูเลยนะคะทุกคน เป็นมือแกะกุ้งแกะปูเลยหนูก็ตอนนี้ก็รอแล้วอีกนิดเดียวก็ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน แต่หนูคิดว่าคนไม่น่าเยอะสักเท่าไหร่หรือเปล่า ถึงจะเป็นวันธรรมดาแต่ว่าวันนี้วันศุกร์แล้วเย็นแล้วด้วยคนอาจจะแบบเลิกงานหรือเลิกเรียนแล้วก็รีบไปกินกันแล้วหรือเปล่า สวัสดีจ้าน้องหนูเล็กน้องหนูคนเล็กสวัสดีค่ะ นั้นมาทำให้ว่ารับลูกไม่ได้เลยอ๋อ ไม่หรอกหนูแบบ เอื้อมไม่ถึงด้วยแหละค่ะเพราะ ว่าลูกบอลมันไม่ถึงตะกร้าหนูแบบ เอื้อมสุดๆแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งมันลงจากเก้าอี้ไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่ากฎที่นั่นเขาไม่ให้ล่วงจากเก้าอี้ถ้าล่วงก็คือหมด สิทธิ์ค่ะ ตอนนี้น่าจะยังทันคนเพิ่งกำลังจะเลิกงานโอเคค่ะทุกคนแต่หนูก็เชื่อว่ามีบางคนก็
อันนี้หรืออันนู้น
อันนี้หรืออันนู้นแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บนะ
อันนู้นไหม
ฮะ แป๊บนึงนะ
เร็วเร็วเร็ว
อันไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไปทางนี้
อันนี้หรืออันนู้น
ขวาขวาขวา
ชัวร์นะ
จริงปะเนี่ยทุกคน แต่ว่าถ้าไปทางซ้ายมันจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้
อันนี้ไปเส้นนี้อันนี้จะโค้งไป
ไปทางไหนดีอ่ะ
ไปทางขวาขวา
อันนี้เหรอ
ขวาเลยอ่ะขวา แล้วก็ไม่พูด
พูดเราปิด
แต่ว่ายังไงนะก็บอกว่าซ้ายซ้ายไหนแล้วซ้ายนี่หรือซ้ายนี่ คนหนูวีน GPS นางไม่ชอบพูดแบบพูดแหละแต่แบบพูดไม่เคลียร์ค่ะทุกคน หนูเชื่อว่าถูก แม่ว่าถูกไหม
ดีนะ
โอ้ยเอ้ยเลขาคุณเลขาถูกเห็นไหมคะ ตบมือค่ะทุกคน คือประเด็นคือเราอยู่ฝั่งขวาสุดค่ะทุกคนแล้วมันจะมีทางออกซึ่งมันมีซ้ายสุด กับซ้ายแบบไปเลนกลาง แต่หนูเชื่อว่านางจะพูดว่าไปซ้ายแต่ซ้ายไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันซ้ายได้สองทางค่ะทุกคน ระวัง GPS พาหลงนะครับก็ชอบพาหลงไงคะ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วอุ้ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วค่ะทุกคน มีตอนหนึ่งตลกนางมากแบบอยู่บนสะพานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปไหนเลี้ยวก็ตกสะพาน <laughs> ขำเลยคุณเลขาหลงแล้วไม่หลงค่ะทุกคนยังไม่หลงตอนนี้เรามาถูกทางแล้วค่ะสรุปปักมาผิด จบเลยนะชีวิตจบเลยปักมาผิดทาง ทุกคนตอนนี้หนูแบบ หนูแบบ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ปะเข้าไปในนี้เหรอ ใช่ไหม หรือเลยไปอีก
เลยไปอีกนะ
ใช่ไหม นี่เจอละ เห็นละเห็นสัญลักษณ์แล้ว
นี่ไงเจอแล้ว ถึงแล้ว
เหมือนที่ล้างรถเลย
ฮะ
ใช่ไหม มันเหมือนที่ล้างรถเลยอะ ฮะ
ไปไหนครับโคตรทะเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจอด นี่เลย ข้างๆนี่เลยเอาหน้าทิ่มไปที่เหล็กอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วทำไมให้เข้ามาในนี้อะ มันเหมือนอู่ล้างรถอ๋ออยู่ซ้ายนี่เหรอ
กำลังงงเหมือนกัน ปวดท้องจัง คิดว่าน่าจะใช่ใช่ใช่อยู่นี่
อ๋ออยู่ซ้ายนี่
ใช่
โอเค
โอเคทุกคนว่าไปแล้วนะว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ได้ไหมคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
ชิดฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
มันหมายถึงลงสะพานค่อยเลี้ยวซ้ายไม่มันไม่ได้บอกลงสะพานเลี้ยวซ้ายมันบอกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหนูก็เลยลงเลี้ยวไปไหนแล้วมันไม่ใช่แบบทางเลี้ยวอยู่ด้านหน้าด้วยนะยังไม่ลงอีกตั้งไกลเลยแล้วบอกเลี้ยวซ้าย
พอไหมคะ
โอเคทุกคนไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
เอาแหนบกว่านี้เหรอคะ ค่ะอ่ะ
บ๊ายบายหนูไปกินแล้วค่ะทุกคนถ่ายแล้วก็ลง I am ให้นะคะบ๊ายบาย